สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณ 2เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 ที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร มีรายงานอุบัติเหตุในงานบวงสรวงท้าวพรหมสหัสบดี และพญานกกระทาปี 2568 ซึ่งมีประธานในพิธีเปิดคือนางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ขณะที่นางสาวซาบีดาเปิดงานอยู่บนเวทีจู่ๆมีลมกระโชกแรงทำให้ฉากนั่งร้านของเวทีส่วนด้านหลังพังลงมามีผู้บาดเจ็บหลายรายเร่งนำส่งโรงพยาบาลเลิงนกทา เบื้องต้นทราบว่านางสาวซาบีดาถูกแผงเหล็กที่บริเวณศีรษะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสามารถดำเนินการเปิดงานและร่วมถ่ายรูปกับพี่น้องประชาชนต่อได้ก่อนจะเดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลและเข้ารับการตรวจร่างกายผลเป็นปกติและกลับบ้าน ขณะเดียวกันนายธนภัทรศรีชนะสสยโสธรพรรคภูมิใจไทยซึ่งเข้าร่วมงานด้วยนั้นทราบว่าจากผลเอ็กซเรย์และ CT สแกนพบกระดูกสันหลัง T3 แตกจึงส่งต่อโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี และนายสุทธิชัยจรุนเนตรสสอุบลราชธานีพรรคภูมิใจไทยมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยรักษาต่อที่โรงพยาบาลเอกชน โดยนางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีฉลองสมโภชสัญลักษณ์เมืองท่านท้าวสหัสบดีพรหมและพญานกกระทาซึ่งได้มีกำหนดการจัดขึ้นระหว่างที่ 12 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2568 โดยองค์ท่านท้าวสหัสบดีพรหมถือเป็นศูนย์รวมยึดเหนี่ยวและเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาวอำเภอเลิงนกทามาอย่างยาวนานซึ่งประดิษฐานอยู่บริเวณหลังสำนักงานที่ดินอำเภอเลิงนกทาประชาชนอำเภอเลิงนกทาได้มีการจัดงานทำบุญถวายเครื่องราชสักการะแด่องค์การท่านท้าวสหัสบดีพรหมในช่วงเดือนมกราคมหรือกุมภาพันธ์ของทุกปี ซึ่งรูปปั้นนกกระทานั้นได้ก่อสร้างอยู่หน้าศูนย์ราชการอำเภอเลิงนกทาตั้งแต่ปี 2536 ถือเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเลิงนกทา ปีนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ดร.บุญชวนได้ร่วมกับทุกภาคส่วนของอำเภอเลิงนกทาร่วมกันจัดสร้างพญานกกระทาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของเมืองให้เด่นเป็นสง่าย้ายที่ประดิษฐานท่านท้าวสหัสบดีพรหมมายังที่ประดิษฐานแห่งใหม่ณศูนย์ราชการอำเภอเลิงนกทาให้ประชาชนที่เดินทางผ่านไปมาได้สักการะต่อไป โดยมีนายธนภัทรศรีชนะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยโสธรเขต 3 สสจังหวัดอุบลราชธานีสสจังหวัดอำนาจเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดในอำเภอเลิงนกทาหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษากำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อค้าข้าบดีประชาชนในพื้นที่อำเภอเลิงนกทาร่วมพิธีณศาลท่านท้าวสหัสบดีพรหมหน้าศูนย์ราชการอำเภอเลิงนกทาอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร
เลยห้องโอ้ สร้างเกิดก่อนขอขมาแน่ขอนที่เคยเว้าเนียนคำ มากัน ทางซ้ายตักตา ทางลงข้าบักไทยคัน เรื่องราวเอาไว้ เขาเคยได้กินผักไทยดอกเดือน ยังกลับคืนดินมาหอตอนนี้เลยเก็บของไทยน้อง
เป็นจังไดบ่ล่ะค่ะ เอาขึ้น โอ๊ย ล่มคัก โอ้ยพี่น้องมีไผเป็นหยังบ่ มีไผเป็นหยังบ่ค่ะ โอ้ย มีไผเป็นหยังบ่เนี่ย โอ้ย มีไผเป็นหยังบ่ค่ะ อย่าดมอย่าดมค่ะอย่าดม อย่าดมค่ะมีอย่าดมบ่โอ้ยอย่าหุ่มนะค่ะอย่าหุ่มนะค่ะอย่าหุ่มนะค่ะขออากาศนะค่ะขออากาศ ขออากาศนะค่ะ แม่นค่ะ อัน อุ้ย สอสอยาดมเอายาดมมันได้แล้วบ่ค่ะยาดม ขออากาศด้วยค่ะขออากาศ ขออย่าคุมค่ะขออย่ามุ่งนะคะขออย่ามุ่งนะคะขออากาศให้ด้วยค่ะ ขออากาศด้วยค่ะอย่ามามุ่ง อัน อย่ามุ่งค่ะอย่ามุ่งค่ะอย่ามุ่งค่ะขออย่ามุ่งนะคะ อย่ามุ่งนะคะขออากาศค่ะ อย่ามุ่งถอยออกมาไม่ต้องไปถ่ายรูปถอยออกมาเลย สอสอค่ะสอสอ สอสอเพิ่นอันนี้ ต้องตาโอ๊ย